สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เช่นเคยครับช่วงแรกของรายการเรานะครับจะเป็นช่วงบททดสอบพิเศษสำหรับเชฟผู้ท้าชิงนะครับซึ่งบททดสอบเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์นะครับเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของเขาด้วยว่าเขาจะมีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะเข้ารายการของเราวันนี้นะครับผมผมมีสกู๊ปพิเศษนะครับผมมาให้กับแฟนๆเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับไปชมกันเลยครับ
เตรียมพบกับพวกเขา เหล่าเชฟกระทะเหล็กสามคนล่าสุด และพวกเขาคือเหล่าเชฟกระทะเหล็กสามคนล่าสุดที่จะมาเสริมทัพเพิ่มความแข็งแกร่งที่ Kitchen Stadium เร็วๆนี้
และนี่ก็คือเชฟกระทะเหล็กสามคนใหม่ล่าสุดของเรานะครับที่จะเพิ่มเข้ามาเพื่อสร้างความหลากหลายและก็อรรถรสในการรับชมสำหรับแฟนๆของรายการเราครับแล้วก็เตรียมตัวรับชมการแข่งครั้งแรกของทั้งสามคนนี้นะครับได้เร็วๆนี้ครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะก็มาเข้ารายการกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปพบกับเชฟผู้ท้าชิงวันนี้มาพบกับแขกรับเชิญของเราครับ ครับผม
สวัสดีค่ะน้องกระแตอาสยามเจ้า
สวัสดีครับอุพานุครับ
กระแตอาสยามค่ะ
สวัสดีครับกับไอติมอยู่แถวเมงจ่ายครับ
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าบนมาแล้วจ้า
สวัสดีครับอาจารย์จำนงครับ
ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับวันนี้นะฮะเราเพิ่มสีสันให้กับรายการของเรามากนะครับแขกรับเชิญแต่ละคนก็สีสันสวยงามมากนะครับผมสีที่เราใส่เนี่ยพอเราเห็นเราใส่ปุ๊บเรานึกถึงอาหารเป็นอะไรครับคุณดูครับผม
ครับ
สีน้ำเงินครับ
กำลังคิดว่าเคยทานขนมชนิดหนึ่งครับที่ไปเป็นมะพร้าวแล้วใส่สีย้อมผ้าเบอร์ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดด้วยสำหรับเขาใช้อัญชันพี่อัญชันอัญชัน
หน้าตาไฮโซแต่กินขนม low class มากเลย
เฮ้ยพี่ขนมไทยขนมไทยกินของไทย
ขนมไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้บ้าน ครั้งที่แล้วก็อย่างเงี้ยตกมันไปทีนะด้วย
แน่ใจเพราะว่ามีพี่เนี่ยเหมือนเป็นลูกคนเดียวมากเลยนะ เล่นคนเดียวพูดคนเดียว
เป็นพี่น้องที่หุ่นแปลกกันมาก
เฮ้ยมันคนเรามันเซ็กซี่ต่างกันนี่คนจะสวยสวยที่ใจใช่น้ำหนัก
ต่อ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 
คนจะรักรักที่ใจใช่ท่อนแขน คนจะสวยสวยที่ใจใช่ แบน
แล้ว
ถึงหนูใช่นางฟ้าหนูก็พาขึ้นสวรรค์ได้
พูดถึงเชฟผู้ท้าชิงวันนี้ดีกว่าครับเป็นใครครับ
เป็นเชฟนักสู้นะครับ มาจากเกาะสมุย
เกาะสมุยเลย
ครับ
ใครไปพามาครับวันนี้
ท่านประธานโน่เหมือนเดิมครับ
วันนี้น่าสนใจมากๆลองไปทำความรู้จักกับเขาสักครู่หนึ่งครับ
เชฟเจ้านักสู้แห่งท้องทะเลจากเกาะสมุยด้วยสายเลือดนักแข่งชนะมาแล้วทุกสังเวียนการันตีความสามารถด้วยตำแหน่งเลขาธิการชมรมเชฟแห่งเกาะสมุยเขาผู้นี้คือเชฟสุรพรมั่นยืน Executive Chef จากโรงแรมสมุยบุรีบีชรีสอร์ทด้วยการเติบโตมาในต้นตระกูลเชฟพร้อมกับพรสวรรค์ด้านการรับรสสัมผัสและความรอบรู้เรื่องอาหารไทยทุกท้องถิ่นโดยเฉพาะวัตถุดิบที่มาจากท้องทะเลไทย
วัตถุดิบมาจาก ทะเลสิ่งที่ทานได้ก็คือสามารถเอามาทำได้พลิกแพลงทำอาหารออกมาแล้วก็ให้อร่อยกว่าเชฟกระทะเหล็กได้ครับ
และนี่ล่ะครับเชฟสุรพรมั่นยืนเชฟเจ้านักสู้แห่งท้องทะเลจากเกาะสมุยผู้ที่จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
เชฟกระทะเหล็กวันนี้คุณเจอคนเหล็กแน่นอน
สุดยอดจริงๆมาไกลด้วย เอาละพบกับเขาเลยดีกว่าครับเชฟสุรพรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเชฟสุรพรนะครับยอดนักสู้แห่งท้องทะเลจากเกาะสมุยครับ เขารู้จักวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับเป็นอย่างดีและที่สำคัญวัตถุดิบที่มาจากท้องทะเลไทยนี่เชฟสุรพรเป็นที่หนึ่ง และวันนี้เขาจะมาทำให้เห็นครับว่าเขาเหนือกว่าเชฟชุมพลอย่างไร
โอ้โหพกความมั่นใจมาจากเกาะสมุยเฉพาะเจาะจงเลือกท้าชิงกับเชฟชุมพลดูท่าทางครั้งนี้เชฟชุมพลจะเจอกับงานหนักแล้วล่ะครับ
ครับทำไมถึงตั้งใจที่จะมาแข่งกับเชฟชุมพลครับ
เพราะว่าเชฟชุมพลเป็นเชฟที่เก่งเก่งมากครับเรื่องอาหารไทย แต่ผมเองไม่มีใครเห็นความสามารถของผม เพราะว่าผมอยู่เกาะสมุยไม่ค่อยมีใครเห็นผมก็เป็นหนึ่งในเมืองไทยเหมือนกัน
เอาไว้
โอ้โห
เอาไว้
เขามีของเขามีของ
แสดงว่าเชฟกำลังจะบอกว่าลีลาของเชฟเนี่ยเด็ดกว่าเชฟชุมพลแน่นอน
แน่นอนครับผมเคยดูรายการเชฟกระทะเหล็ก บ่อยมากแล้วก็เชฟชุมพลจะชอบโชว์ power ในการตำ น้ำพริก
นี่อะไร นี่อะไร
สองมือเลยครับ
สองมือเลยฮะสองมือเลยฮะ สองมือตำไปด้วยเอาสิ
แสดงว่าท่านถนัดตั้งแต่เด็กนะฮะถนัดซ้ายถนัดขวาฮะ
ครับผม
ผมมาวันนี้ผมเด็ดกว่าครับผมจะตำสามครกแล้วก็น้ำพริกสามอย่าง แล้วก็ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีครึ่งครับ
เอาละสิครับ บอกว่าเชฟชุมพลชอบโชว์ power ตอนตำน้ำพริก เชฟสุรพรเลยจะโชว์ตำน้ำพริกพร้อมกันสามครก แล้วเชฟจะทำได้ตามที่คุยหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
ครกนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วสามครกนะครับผมพร้อมกับวัตถุดิบต่างๆนะครับสามอย่างมีอะไรบ้างครับ
ครับมีน้ำพริกกุ้งสดครับ
น้ำพริกกุ้งสดครับ
มีน้ำพริกกะปิครับ
สุดท้าย
น้ำพริกปลาป่นครับ
น้ำพริกปลาป่นเฮ้ย
ใช้เวลา
หนึ่งนาทีครึ่ง ไม่โม้นะ
ไม่โม้ครับ
สามครกสามน้ำพริกภายในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับ เริ่มเลยครับ
เอาเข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 าใจเย็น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 
อ่าครับตอนนี้ก็คือใส่นะครับผมวัตถุดิบต่างๆนะครับผมที่เตรียมเอาไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
นี่ครับมีแบ่งปริมาณพริกด้วยเพราะว่าแต่ละน้ำพริกเนี่ยรสชาติก็ไม่เหมือนกัน
นั่นแหละ นั่นแหละ เละกระเด็นออกมาแล้วกระเด็นเอาแล้ว
ช่วงนี้นะครับต้องถอยออกมาไกลหน่อย
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้าวินาที
เหลืออีกเวลาอีกสี่สิบห้าวินาทีครับ
สบายสบาย
มาแล้วครับกุ้งมาแล้ว
ลงแล้วกุ้งลงแล้ว
กุ้งลงแล้วนะครับผม ปลาลงแล้วครับตามครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
สิบห้าวินาทีเท่านั้นครับ อ่ามาครับเวลาครับกำลังลดลงเรื่อยๆครับมามาดีเท่านั้นครับ ห้าวินาทีเท่านั้น
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เป็นไงครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสามอย่างนะครับผมแถมยังมีเวลาเหลืออยู่ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เราไปแบ่งชิมกันนะครับผม ลองชิมดู อ่ะพี่บอลชิมแล้วเป็นไงสำหรับน้ำพริกที่ตำในเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
ผมคิดว่าเขาโม้จนเขาทำได้อะ
โม้จนทำได้
ถูกต้องตอนแรกผมไม่เชื่อว่าเฮ้ยสามครกนาทีครึ่งคุณบ้าไปแล้ว
อ่า
ถือว่าออกมาหน้าตาโอเคคุณเก่งมาก
อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ แค่ตำน้ำพริกแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีคนทำได้ก็ได้ แล้วมีอะไรที่จะมาพิสูจน์อีกไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยว่าฝีมือของเราเนี่ยนอกจากตำน้ำพริกแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็เจ๋งกว่าเชฟชุมพล
ผมเคยดูรายการเชฟกระทะเหล็กครับ เชฟชาวญี่ปุ่นเอาปลาทูน่าสี่สิบกิโลมาเป็นวัตถุดิบครับ
อ่าใช่ครับผมจำได้ครับ เทปนั้นนี่นะครับผมเชฟชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับเป็นแชมป์แล่ปลามากุโระหรือว่าปลาทูน่านะครับผมจากทีวีแชมเปี้ยนเลย แล้วก็มาแล่โชว์ในนี้เลยครับ แล้วยังไงต่อครับเชฟจะมาพิสูจน์อะไรต่อว่าเราเนี่ยเด็ดกว่าเชฟชุมพล
อย่างที่สองครับผมรอบรู้อาอาหารทะเลครับครับเพราะว่าผมมาจากสมุยครับผมจะเอาปลามาจากท้องทะเลไทยน้ำหนักถึงหกสิบสามกิโล มาเป็นวัตถุดิบวันนี้ครับ
อ้าวโอ้โห นี่
มาเหนืออีกอะ
แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับที่มีปลาใหญ่บ้านเราก็มี จากทะเลไทยเลยแน่นอน
ครับผม
หกสิบสามกิโล โอ้โหอ่ะ อยากดูไปครับเชิญวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบโอ้โห โอ้โห
แล่เลย วัตถุดิบที่เชฟสุรพรนะครับจะนำมาใช้ในวันนี้เนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือปลาเก๋ามังกรค่ะ ปลาตัวนี้ที่เรานำมานะคะก็เป็นปลาเก๋ามังกรที่นำมาจากท้องทะเลไทยนั่นเองค่ะฝั่งอันดามันจริงๆแล้วนะคะคนไทยเชื้อสายจีนค่ะเขามีความเชื่อว่าถ้าได้ทานปลาที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยจะทำให้แข็งแรงมีพลังแล้วก็จะมีโชคลาภด้วยค่ะ
โอ้วันนี้เอามาเป็นวัตถุดิบหลักวันนี้นะครับก็น่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นครับผมต้องขอบคุณน้องซาร่ามากๆครับขอบคุณครับ เอาละครับเชฟสุรพรครับผมนำมาแล้วนะครับปลาเก๋ามังกรหกสิบสามกิโลตัวนี้จากทะเลไทยเราก็เห็นกันอยู่ตรงนี้ ความพิเศษคืออะไรฮะที่ที่ทางเชฟบอกว่าจะมาโชว์
ผมจะโชว์การแล่ปลาครับครับ ผมเคยเห็นเชฟญี่ปุ่น มาแล่ปลาทูน่าน้ำหนักสี่สิบกิโลครับใช้เวลาไปแปดนาที
ใช่
แต่วันนี้ผมจะแล่ปลา เก๋ามังกร หนักหกสิบสามกิโลครับจะใช้เวลาเพียงเจ็ดนาทีจะแล่ให้ดูครับ
เจ็ดนาที
เชฟนำปลาเก๋ามังกรขนาด หกสิบสาม กิโลกรัมมาเองแถมจะโชว์แล่ปลาทั้งตัวภายในเวลาแค่ เจ็ด นาทีแล้วแบบนี้จะทำได้จริงเหรอครับเชฟ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ครับพร้อมนะครับ เริ่มเลยครับ มา
นี่มีดาบมีดาบมีดาบ โรยทำไมครับเกลือ
โรยไม่ให้เหนียวครับ
อ๋อไม่ให้เหนียว
อ่าครับ
ไหวนะครับไหวนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้
แล้วยิ่งยิ่งยิ่งโตแบบนี้หนังก็ต้องยิ่งหนานะพี่นะก็ต้องแบบว่ากว่าจะผ่านลงไปได้นี่ก็ยากเหมือนกันนะครับผม
เอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมา
อีกนิดนึง มีเวลานะครับ แต่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆตัวนี้โหดูแค่ความความหนาของหนังเขานะครับผม
อุ้ย
สวยงามนะครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
เหลืออีกห้านาทีนะครับผ่านไปแล้วสองนาที เข้าใจว่าต้องชำนาญมากๆนะครับผมแบบนี้นี่นะครับผมคนทางบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เห็นแล้วก็อย่าได้ลองเลยดีกว่านะครับ
เอาแล้ว
ไปแล้วครับ อีกชิ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวครับ
มันหนัก
ไม่ไหวต้องช่วย
อ่าฮะ หกสิบสามกิโลนะครับเดี๋ยวต้องพลิก มาแล้วได้แล้วโอ้โห สุดยอด
สุดยอด เอา
เหลือเวลาอีกสามนาที
น้อยที่สุด เหลืออีกสามนาที
เร็วเชฟสามนาที
ดูดูวิธีการแล่นะครับไม่ไม่เหมือนกับทางญี่ปุ่นทีเดียวนะครับนะครับของเราวิธีการแล่ปลาไม่เหมือนกัน
ชิ้นใหญ่ๆเลยของญี่ปุ่นก็จะแยกเป็นส่วน
แยกเป็นส่วนครับ
เอาไว้ออกแล้วเว้ยไปแล้ว
ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งชิ้นแล้วครับ
อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียว
ครับ ตอนนี้เลือดที่เราเห็นอยู่บนมือเชฟนี่หวังว่าจะเป็นเลือดปลา
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
โอ้ยหนึ่งนาทีแล้วครับ
ไม่ทันแน่เลยเชฟแล้ว
มาแล้วครับ
เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีแล้วอย่างนี้เชฟจะแล่ปลาได้ทันตามเวลาที่บอกไว้ไหมล่ะครับต้องมาดูกันล่ะครับ
ไม่ทันแน่เลยเชฟแล้ว
มาแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว อีกนิดเดียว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 เออ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
สามสิบวินาทีครับ
โอ้ย ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยพวกคุณเลย
อยากมากครับอยากมากแต่เหลือนิดเดียวเนี่ยฮะเอา เอา
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า
สิบวินาทีครับ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับกับฝีมือของเชฟสุรพรทั้งตำน้ำพริกได้พร้อมกันสามครกและแล่ปลาได้อย่างรวดเร็วไม่ธรรมดาขนาดนี้แล้วเชฟชุมพลจะรับมือไหวไหมล่ะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆนอกจากแล่โชว์แล้วเห็นบอกว่าจะนำมาเป็น วัตถุดิบด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับในการรังสรรค์อาหารเมนูนี้ คอนเซปต์ คืออะไรครับ
คอนเซ็ปต์คือผมจะ เอาเนื้อปลาทำอาหารให้มันออกกลิ่นของสมุยไอแลนด์หนึ่งเลยครับ
ให้กลิ่นของอาหารมาเป็นจากเกาะสมุยแสดงว่าต้องเป็นอาหารพื้นบ้านของสมุย
ครับผม
ชื่อเมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ปลาเก๋ามังกรต้มกะทิปักใต้ครับ
ปลาเก๋ามังกรต้มกะทิปักใต้ครับ ธรรมดาแล้วนะครับผมเราจะให้เวลานะครับในการรังสรรค์อาหารในรอบแรกเนี่ยนะครับ สามสิบนาที นะครับผมให้ครบทั้งรสชาติ หน้าตาที่สวยงามชูวัตถุดิบหลักให้เด่นที่สุด ผมจะให้เชฟสุรพรแค่สิบห้านาที ทำได้ไหมครับ
ผมว่าไม่ได้
เขาอาจจะเคยมือ
ผมไม่เชื่อ
ไม่บอลมีปัญหาอะไร
แล้วแต่พี่เอาไงก็ได้
เอางี้เอางี้อย่าทะเลาะกันเดี๋ยว เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเราพิสูจน์กันที่
เขาทำตลอด
เดี๋ยวเราเอาไว้พิสูจน์กันที่ผลลัพธ์ดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงว่าทำได้ไหมทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
อ่า
พร้อมไหมครับสิบห้านาทีนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเริ่มได้เลยครับ เอาละครับเริ่มต้นนะครับก็ไปเอาเนื้อปลาก่อนนะครับ
โอ้เนื้อเนื้อน่าทานมากอ่ะ
โอ้โหมา ครับผมตอนนี้นะฮะ นี่เป็นส่วนลำตัวใช่ไหมครับ ส่วนลำตัวนะครับก็จะหั่นเป็นเอ่อ เป็นชิ้นนะครับผมอ่าแบบพอดีคำอย่างนั้นนะครับ มีอ่านี่อันนี้อะไรครับผม
นี่ผักกูดครับ
ผักกูดนะฮะ
ครับนี่ผักผักผักเลี้ยงครับ
ผักเหลียงนะครับก็ผักของปักใต้อยู่แล้วที่เขาผัดกับไข่นะฮะ
ไข่อร่อยนะครับ
ผม
อ๋อใช้รวกเอา
เชฟไม่ต้องเกรงใจนะครับจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
เชฟเชฟมันเหลือตรงนี้ก้อนหนึ่งปลา
งามมากเลยครับ
ปลาตอนนี้นะกะทิก็ลงไปอีกหม้อหนึ่งแล้วนะครับ คิดว่า จุดแข็งของ เชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยนะฮะคืออะไรครับ
เขาได้ออกโทรทัศน์ ออกรายการโทรทัศน์ก็ดีครับ
จุดแข็ง ไม่ทำอาหารออกทีวีก็ดี
แค่นั้นเอง
แล้วจุดอ่อนล่ะครับ
ยังมียังมีเชฟในเมืองไทยอีกหลายคนครับที่ที่สามารถที่จะแข่งกับเชฟชุมพลได้สบายครับ
เอาซิ เอาซิ
โอ้โห
เหลือเวลาอีกสิบนาที
อีกสิบนาทีครับ อีกสิบนาทีทันไหมเชฟ
ทันครับ
ทันนะครับ
น้ำสับปะรด
อ่าผมว่าถ้าสีมันแปลกๆน้ำสับปะรดแทนที่จะเป็นน้ำมะนาว
ส้มแขกครับธรรมดาครับความเปรี้ยวของธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเร่งน้ำมะนาว
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออแบบว่าไม่ได้ดูไม่ได้รีบนี่นี่คุณไม่ได้รีบไม่ได้เล่นกับเวลาผมเลยเนี่ยสิบห้านาทีนี้เยอะไปไหมฮะ
เวลาเยอะเกินไป
ว่า น่าจะเยอะไปนิดนึง
โอ้โห สิบห้านาทีว่าชอบอ่ะน่าจะเวลาเยอะไปนิดนึงนะครับ
ทีนี้ถ้าว่าสียังไม่ดีเราสามารถ
อ่าขมิ้นได้
ปรับสีได้อีกนี่ยัง
เหลือเวลาอีกห้านาที
เหลืออีกห้านาที
อะไรเนี่ย เอาเวลาไปตกแต่งอีกอ่ะดูดิ
ทำไมถึงเอาไปใส่ในเครื่องซาเมนเดอร์ครับ
อ่าต้องการให้ความร้อนต่อเนื่องครับ
อ๋อเหมือนเป็นอุ่นไปในตัวด้วยครับจัดแต่งให้สวยงามนะครับอย่าลืมนะครับเชฟ
หรือไม่เอาหลอด
ครับ ต่อไปยังมีเวลาเหลือนะครับ
ใช้อะไรเอาออกมา
ครับผม
ซ่อมตักออกเป็นพายเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เวลาเหลือ เฮ้ยนี่ ทำเร็วมากครับเชฟครับแต่ว่าเสร็จแบบนี้นะครับผมสวยงามแบบนี้ก็ยังเหลืออีกสองข้อหลัก รสชาติ
ใช่
และความโดดเด่นของวัตถุดิบหลักที่เลือกมาใช้นั่นก็คือเนื้อปลาเก๋ามังกรนั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวนะครับเราจะให้เชฟสุรพรนะครับผมจัดจานให้ครบสำหรับทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าฝีมือของเขาเนี่ยขนาดไหนเชียวครับ
เสร็จไปแล้วครับกับการนำเอาวัตถุดิบปลาเก๋ามังกรจากท้องทะเลไทยมาทำเป็นเมนูอาหารภายในเวลา สามสิบ นาทีจนได้เป็นเมนู ปลาเก๋ามังกรต้มกะทิปักใต้ เครื่องแกงเคี่ยวกับกะทิจนกลิ่นหอมเติมปลาเก๋ามังกรปรุงรสให้เข้มข้นเพิ่มความอร่อยด้วยผักพื้นบ้านของภาคใต้ช่างเป็นเมนูความอร่อยของชาวสมุยที่ทำให้ได้กลิ่นไอของความเป็นปักใต้อย่างแท้จริง
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสุดยอดจริงๆเป็นคนทำอะไรไวจริงๆ
สุดยอดเลย
นะครับผมการจัดก็สวยงามคราวนี้อยู่ที่รสชาติแล้วนะครับผมก็อยู่ที่ทุกท่านแล้วนะครับผมที่จะรับผิดชอบในการคอมเมนต์เรื่องนี้อ่ะเริ่มได้เลยครับ พี่กอล์ฟครับ หมดเหมือนกันคนนี้ไม่แพ้พี่บอลเลยเป็นไงบ้างพี่
ผมเริ่มจากชิมน้ำก่อนผมก็อยากรู้ว่าสมุยยังไง เออมันก็มันก็ได้ความเป็นภาคใต้ชัดเจนเขาทำน้ำอ่าน้ำกะทิเอาไว้เนี่ยกลางๆเพราะนั้นเวลาเรามาทานพวกผักพวกนี้เข้าไปผสมอ่ะ มันจะได้อีก feel หนึ่ง มันจะมีกลิ่นของ herb ขึ้นมาเออเก่งเขาแยกไว้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ใช้ได้เหมือนกันนะฮะคนนี้ครับพี่โด้ครับหมดเหมือนกัน
ต้องขอชมว่าเนื้อปลาสุกพอดีไม่เละนะครับยังเด้งยังสดยังดึบๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นโดยรวมวันนี้นะครับผมไม่กลัวปัญหาอะไรของสุรพรเขาแล้วล่ะครับผมว่าเชฟกระทะเหล็กเหนื่อยเหมือนกันครับ
โอ้โห ตรงนี้ครับ ผ่านหมด ไม่ต้องแนะนำอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าด้วยความไวการจัดแต่งนะครับผมรสชาติผ่านหมดเรียบร้อยเลย สุดท้ายแล้วครับรอบหน้าเราจะเข้าไปแข่งกับเชฟชุมพลแล้ว มีอะไรอยากจะฝากถึงเชฟชุมพลไหมครับ
วันนี้ผมจะเอาความปราชัยมาให้เชฟกระทะเหล็กครับ
เดี๋ยว จบสั้นๆแค่นี้เลยไม่มีอะไรยาวๆหน่อยครับ
ถ้า เขาแพ้ทุกอย่างก็จบครับ
ก็จริงของเขา อ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าศึกระหว่างเชฟสุรพรและเชฟชุมพลวันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงครับสักครู่เดียวครับ เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับเขาตั้งใจจะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยเชฟชุมพลครับ
ผมเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลจากเกาะสมุย
ไม่ว่าคุณเป็นเจ้าแห่งอะไร หรือมาจากท้องทะเลไหน แต่ในเวทีนี้ผมคือเชฟกระทะเหล็กเจ้าแห่งอาหารไทย